มีจักรวรรดิขนาดใหญ่เคยอยู่บนโลกใบนี้ ครอบคลุมตั้งแต่ไซบีเรีย ยาวไปจนถึงโซนยุโรปตะวันออก ว่ากันว่าเทคโนโลยีที่นั่นล้ำยุคเกินกว่าสมัยปัจจุบันของเราซะอีก เมืองในจักรวรรดิแห่งนี้สวยงามจนเหมือนกับว่ามาจากอนาคต แต่วันนี้จักรวรรดิแห่งนี้ถูกลบออกไปจากแผนที่ ถูกลบออกจากประวัติศาสตร์ ราวกับว่ามันไม่เคยมีอยู่จริง นี่คือเรื่องราวของ Tartaria อารยธรรมที่ถูกปกปิด ซึ่งถ้าไขความลับนี้ได้ เราอาจจะพบกับความจริงอันน่าเหลือเชื่อ พลังงานฟรีสำหรับมนุษยชาติ ต้นกำเนิดของมนุษย์ที่อาจจะมาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว และอำนาจเบื้องหลังที่คอยควบคุมชะตาของเหล่ามนุษย์เอาไว้อยู่ เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory อารยธรรมล้ำยุคที่ถูกลบหายไป Tartaria เป็นยังไงกันบ้างครับ หนึ่งอาทิตย์มีใครรอคอย Nerd Theory กันบ้าง หนึ่งอาทิตย์หนึ่งตอนนี้นับว่าน้อยไปไหมครับ เอาจริงฝั่งผลิตอย่างผมเนี่ยก็จริงๆอยากหาเรื่องคุยออกมาคุยออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าบางทีก็แอบทำไม่ค่อยทันครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ แค่ตอนนี้นะครับทำทฤษฎีสมคบคิดใน Nerd Theory ในทุกๆวันศุกร์ แล้วก็ทำ True Crime Documentary ในทุกๆวันจันทร์ในรายการ On Crime เนี่ยก็หนักพอสมควรแล้วนะครับ การทั้งทำบทตัดต่อถ่ายคลิปอะไรตรงเนี้ยเนาะ แต่จริงๆถ้าพูดตามตรง ผมอยากให้ทุกๆคนได้ดูแล้วก็อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังได้บ่อยกว่านี้มากๆจริงๆ เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกคนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ มาฟังมากดไลค์มาคอมเมนต์กันบ้างก็ยังดีแค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วครับ ส่วนในเนื้อหาของวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ตอนที่ผมคุยข้อมูลเรื่องนี้กับทีมนะครับ ว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะทำเรื่องอะไรกันดี แล้วก็เอ้ยไปเจอเรื่องนึงมาจากคอมเมนต์เนี่ยแหละครับ ที่มีคนเคยมาคอมเมนต์แล้วขอไว้ว่าอยากฟังเรื่องนี้เลยไปหาข้อมูลกันมานั่งคุยกับทีมรู้สึกตื่นเต้นกับเรื่องเรื่องนี้มากจริงๆ และมันค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นทฤษฎีที่ฟุ้งๆและน่าสนใจ เพราะว่ามันดูมีความเป็นไปได้จริง เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อมโยงกับหลากทฤษฎีสมคบคิดหลายอย่างมากๆ เอาเป็นว่าอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์สักนิดสักหน่อยก็ยังดี และก็สำคัญที่สุดคือถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ช่อง Monday Mystery ครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรามีเป้าหมายไปสู่แสนซับภายในปีนี้กัน อยากให้ทุกคนลองจินตนาการภาพถึง อนาคตสุดล้ำ มีอะไรบ้างครับที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติ ส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้ทุกๆคนมนุษยชาติเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไม่จำกัด และที่สำคัญนะครับมันต้องฟรีสำหรับทุกๆคนจริงๆ นี่คือปณิธานอันบ้าคลั่งเพื่อมนุษย์ทุกชนชั้น แต่ก็ขัดกับระบบนายทุนและก็การค้าขายแบบสุดโต่งสุดๆเลย ประเด็นคือสิ่งนี้นะครับ ถูกทำให้หายออกไป หรือว่าจะเรียกว่าเป็นการทำลายมันทิ้งไป โครงการถูกยุบ เงินสนับสนุนหาย และเทสลาก็ค่อยๆหายออกไปจากสังคมเช่นกัน นี่คือความฝันอันยิ่งใหญ่ของนิโคลัสเทสลา เทสลาที่เมื่อกี้พูดถึงเนี่ยไม่ใช่เทสลาที่เป็นรถยนต์ยี่ห้อในปัจจุบันของอีลอน มัสก์นะ แต่หมายถึงนิโคลัสเทสลาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะแห่งยุค นักฟิสิกส์ วิศวกรเครื่องกล วิศวกรไฟฟ้า ผู้คิดค้นสัญญาณวิทยุ ผู้ค้นพบหลักการสนามแม่เหล็กไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุดเราน่าจะจำเขาได้ดีในเรื่องนี้ก็คือ เขาคือคนที่แข่งกับโทมัส อัลวา เอดิสัน ผู้เชื่อมั่นในระบบกระแสไฟฟ้าแบบสลับ ซึ่งภายหลังมันก็กลายเป็นต้นแบบและก็หลักการที่นำมาประยุกต์ใช้ต่อได้อีกมากมายจนถึงยุคปัจจุบัน เอาเป็นว่าเขาคือผู้คิดค้นระดับอัจฉริยะที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยวิทยาการของเขานั่นเอง ถ้างั้นจะเชื่อที่มันบอกไหมครับว่าโลกของเราเนี่ยเคยมีสิ่งที่เรียกว่าพลังงานฟรีอยู่ แบบที่นิโคลัสเทสลานะครับได้ฝันเอาไว้แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จเนี่ยแหละครับ มันมีมาก่อนหน้ายุคของเทสลาซะอีกนะครับ แต่ฟังดูแล้วอาจจะน่าเหลือเชื่อ แต่ก็เรียกได้ว่ามันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ คือเมื่อประมาณปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ที่ผ่านมานี้นะครับ มีนักทฤษฎีสมคบคิดหลายคน หยิบยกเรื่องหนึ่งเอามาพูดคุยกันในสังคม มันคือการพบโครงสร้างชั้นใต้ดินของอาคารเก่าในยุโรปจำนวนมาก แถมอาคารเหล่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันมีหน้าตาแปลกๆ ราวกับว่ามันไม่ใช่อาคารที่อยู่อาศัยได้ด้วยซ้ำ แต่มันเป็นเหมือนกับอาคารรับสัญญาณอะไรบางอย่างมากกว่า ใกล้ๆพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับ มันก็มีการค้นพบแผนที่เก่าอีกที่หนึ่ง ซึ่งพอศึกษาดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นแผนที่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ถึงช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า มันเป็นแผนที่บริเวณเอเชียกลางมันเป็นพื้นที่ที่กว้างๆมากๆครับ ตั้งแต่โซนรัสเซียไซบีเรีย จนถึงแบบพวกมองโกเลียจีนตอนเหนือ ซึ่งเป็นบริเวณที่เรียกได้ว่าใหญ่เอามากๆ ราวกับว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เคยมีจักรวรรดิขนาดใหญ่ตั้งอยู่ เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้มีผู้คนบางส่วนเริ่มใช้ข้อมูลทั้งสองอย่างที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์จริงๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งข้อสังเกตข้อสมมติฐานขึ้นมาครับว่าช่วงเวลานั้นนะครับ มันคือช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนาะ ซึ่งมันเป็นช่วงของการล่าอาณานิคม และการเปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาเป็นไปได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่แบบมากๆ แต่มันถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ แล้วก็ถูกเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ เพื่อทับซ้อนปิดบังความจริงที่ปิดเอาไว้อยู่ จักรวรรดิ Tartaria คืออะไรกันแน่ สิ่งที่เรารู้มันก็คือจักรวรรดิเมืองขนาดใหญ่ที่อยู่ใจกลางทวีปเอเชีย จุดเด่นที่น่าสนใจครับ คือนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อกันว่าที่นี่เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าล้ำสมัยเกินกว่ายุค แปดสิบ ที่เราเข้าใจกันดี คือมันสามารถผลิตพลังงานฟรีได้ ความฝันของเทสลาเลยนะครับ แล้วก็เป็นความฝันของใครหลายๆคน หนึ่งในนั้นก็คือผมที่จะได้ไม่ต้องมาเสียเงินกับค่าค่าไฟค่าน้ำหรือว่าอาจจะเป็นพวกค่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมาจากการที่นักทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยค้นพบแล้วก็เอาไปเชื่อมโยงกับสิ่งที่ดูคล้ายกับเครื่องส่งพลังงาน แบบที่เทสลาเนี่ยอยากจะทำขึ้นมาแต่ยังทำไม่สำเร็จ แต่ทุกอย่างนะครับมันก็เหมือนถูกลบหายไปในชั่วข้ามคืนคำว่าทาทาเนี่ยเดิมเนี่ยเอาไว้ใช้เรียกของกลุ่มชนกลุ่มเร่ร่อนในแถบเอเชียกลางและก็เอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ในสมัยจักรวรรดิมองโกนะครับคือช่วงศตวรรษที่ สิบสามเนี่ยชาวยุโรปเนี่ยมักจะใช้คำว่าทาทาเหมารวมกับทุกเผ่าเร่ร่อนของมองโกแล้วก็ชาวเติร์ก ซึ่งแม้ว่าจริงๆนะครับในกลุ่มที่พูดมาทั้งหมดตรงนี้นะครับจะมีหลายเชื้อชาติปะปนกันอยู่ ชื่อทาทามาจากภาษามองโกเก่า หรือว่าจากคำจีนที่ใช้เรียกชนเผ่าเร่ร่อนทางเหนือ ซึ่งในเวลาต่อมาเจงกิสข่านที่ได้รวมอำนาจนะครับ กลุ่มทาทาบางส่วนเนี่ยก็เข้ารวมกับ กลุ่มจักรวรรดิกองทัพมองโก หลังจากนั้นทาทาก็จึงกลายเป็นภาพแทนนะครับของนักรบผู้บุกโจมตียุโรปตะวันออก ซึ่งก็มักจะถูกเขียนว่าให้คล้ายกับคำว่าทาทารัสที่หมายความว่าเป็นแบบนรกในตำนานของกรีก อันจริงเหมือนเอาอารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนมาขิงมาขู่มากกว่า เป็นการสร้างภาพลักษณ์สร้าง personal branding ให้กับชาวกลุ่มนี้เพื่อสร้างถึงความน่ากลัวในการที่เขาจะเข้าไปบุกโซนพื้นที่นั้นๆ แต่ตอนหลังเองนะครับจักรวรรดิมองโกเนี่ยก็ล่มสลาย ชาวทาทาก็มีการกระจายไปอยู่ตามภูมิภาคต่างๆเต็มไปหมดเลย เช่นไครเมียทาทาก็จะอยู่ในแถบคาบสมุทรไครเมีย โวกาทาทาเนี่ยก็จะไปอยู่ในโซนแบบรัสเซียตอนกลาง หรือว่าไซบีเรียนทาทาก็จะไปอยู่ในไซบีเรียตะวันตก ปัจจุบันนะครับก็จะมีคนเชื้อสายทาทาเนี่ยอยู่หลายล้านคนเลย ทั้งในรัสเซียคาซัคสถาน อุซเบกิสถาน รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเยอะแยะอีกมากมาย ซึ่งเขามีภาษาทาทาเป็นภาษาของตัวเองด้วย อันนี้เป็นความรู้นะ Google Translate เนี่ยก็มีลองไปหากันได้ ผมยังไปลองดูเลยในเวอร์ชันไทยจะเขียนคำว่าภาษาตาตา ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ภาษาอังกฤษเสียงทาทาก็อาจจะเป็นแบบการล้อเสียงอะไรพวกนั้นประมาณนี้อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าทาทาแล้วกันนะ ลองไปหากันดูได้นะครับ ลองนึกภาพถึงท้องฟ้ากว้างแบบไม่มีเส้นขอบตึก มีเมฆลอยต่ำ ลมตีหน้า เสียงกีบม้าดังก้องไปในทุ่งหญ้า บางฤดูเนี่ย มีหญ้าเป็นสีทองอร่ามบางฤดูสีขาวโพลนจากหิมะ ทิวทัศน์แบบนี้คือบ้านของพวกทาทา จากที่มันเล่าไปนะครับว่าแผนที่ยุโรปในช่วงศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยมักจะมีการระบุพื้นที่นะครับกว้างตั้งแต่รัสเซียยาวจนถึงไซบีเรีย ไปจนถึงมองโกจีนตอนเหนืออะไรพวกนี้นะครับ พื้นที่นี้นะครับในแผนที่นั้นนะถูกเรียกว่า Tartaria คนยุโรปยุคนั้นเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้รู้รายละเอียดมาก จึงเหมารวมว่าพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นดินแดนทาทา ใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด ภาพลักษณ์ของทหารม้าในชุดหนังโหนกแก้มใหญ่ตาชั้นเดียว เสื้อผ้าหนาเพื่อป้องกันลมหนาว ในมือถือหอกที่เอวเหน็บดาบเอาไว้ นี่คงจะเป็นภาพจำของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ อย่างน้อยๆนะก็ตามหนังสือเรียนประวัติศาสตร์เราคุ้น แบบถ้าจะให้นึกคนประมาณนี้ก็น่าจะเป็นแบบพวกเจงกิสข่านชัดๆเลย ก็นักรบประมาณนั้นเลย แผนที่นะครับไม่ได้บอกว่ามีข้อมูลประชากรมากเท่าไหร่ วัฒนธรรมหรือการปกครองก็ไม่ได้มีบอกอย่างชัดเจน แต่มันเป็นการเหมารวมพื้นที่ดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักในยุคนั้น บางแผนที่ก็ยังมีการแบ่ง Tartaria ออกเป็นพื้นที่ย่อยหลายๆส่วน นักเดินทางยุโรปเช่นพวกมาโคโปโล แล้วก็นักบันทึกหลายๆคนอื่นๆนะครับ เคยพูดถึงดินแดน Tartaria เอาไว้ว่าพื้นที่นี้เนี่ยมีแต่ชนเผ่าเร่ร่อนจำนวนมาก บันทึกส่วนใหญ่จะเน้นไปพูดถึงชีวิตการเป็นอยู่แบบเร่ร่อนซะมากกว่า เช่นแบบพวกการเลี้ยงม้า การใช้เกวียน การแบบพวกวัฒนธรรมชนเผ่าต่างๆ ไม่มีการบันทึกถึงอารยธรรมขั้นสูง หรือเมืองใหญ่เมืองโตที่ชัดเจนตามบันทึกดั้งเดิมเหล่านั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ เนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้นข้อมูลข่าวสารและการสำรวจเนี่ยเรียกได้ว่ายังจำกัดอยู่ Tartaria จึงเป็นคำเรียกกว้างๆในพื้นที่ที่อาจจะยังเรียกว่าไม่รู้จักกันดี หลายส่วนของพื้นที่นี้เนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าเป็นป่าและก็ถิ่นทุรกันดาร ไม่มีเมืองใหญ่แบบยุโรปหรือจีน แต่อะไรที่มันขาดขาดเกินเกินแบบนี้นะครับ มันก็ไม่พ้นมือของเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดแน่นอน เพราะว่าผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้นะครับ ก็เริ่มเห็นข้อมูลเห็นช่องว่างของข้อมูลชุดนี้ว่าหลักฐานของว่าที่ว่า Tartaria เนี่ยถูกลบหรือข้อมูลที่เป็นเมืองที่ถูกปกปิดอะไรพวกนี้นักทฤษฎีสมคบคิดเจาะจงเรื่องนี้โดยเฉพาะ แล้วก็มักจะอธิบายหน้าตาของเมือง Tartaria แบบผสมผสานกับการตีความจากภาพถ่ายแผนที่เก่าๆ เอามารวมตัวกัน ลักษณะของเมืองเนี่ยคือมีกำแพงที่สูงมากๆ บางแห่งเนี่ยก็หนาหลายเมตร ประตูเมืองนะครับจะมีความแบบโค้งหรือว่าเรียกได้ว่าเป็นทรงโดมขนาดใหญ่ เกินกว่าที่จะใช้แค่สำหรับคนกับแค่ม้า กำแพงพวกนี้นะครับนักทฤษฎีสมคบคิดบางคนก็เชื่อว่า เป็นการออกแบบเพื่อป้องกันสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็นการควบคุมพลังงานแบบพวกสนามแม่เหล็ก จากที่ค้นพบมันทำให้เขาตีความออกไปครับว่าอาคารหลายๆแห่งใน Tartaria มักจะมีโดมโลหะหรือว่าพวกทองแดงอยู่บนยอด โดยลักษณะนะครับมันคือเสาโดมที่มียอดแหลมขึ้นมา แล้วก็จะมีการทำงานร่วมกับดินตัวนำใต้พื้นเมือง แล้วก็ส่งพลังงานแสงสว่าง ความร้อน ระบบสื่อสาร โดยไม่จำเป็นต้องใช้สายไฟ ซึ่งพื้นที่นี้คือบริเวณที่ทั้งโลกเชื่อว่าเป็นพื้นที่ทุรกันดารในกลางทวีปเอเชีย มีแต่ทุ่งหญ้าแห้งแล้ง ร้อน เพราะปลูกยาก อาณาจักร Tartaria ขยายพื้นที่กว้างขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปจนถึงอเมริกาแล้วก็แถบประเทศเอเชียจำนวนมาก พลังงานไร้สายเริ่มแพร่กระจายออกไป อาคารที่มีหน้าตาเป็นเหมือนกับหอคอยที่มีโดมอยู่ด้านบนเนี่ย ที่ปลายสุดของเสาสัญญาณก็จะยืดยาวออกไป ถูกค้นพบได้ในหลายพื้นที่ทั่วโลก ซึ่งมันอาจจะหมายความว่า มันมีการส่งต่ออารยธรรมบางอย่างเนี่ยไปแล้วเรียบร้อย แต่เมื่อถึงยุคหนึ่งศตวรรษที่ สิบเก้า ยุคแห่งการปฏิวัติข้อมูลหลายอย่าง จากอาณานิคมที่คล้ายว่าจะเป็นแบบพวกอารยธรรมแม่ของเรามนุษยชาติบนโลกใบนี้นะครับ กลับกลายเป็นแค่พื้นที่ว่างเปล่า ตึกหอคอยส่งสัญญาณก็ถูกอธิบายไปว่า มันเป็นการก่อสร้างที่มีดีไซน์ตามรูปแบบของกรีกและโรมันโบราณ แล้วก็เรียกมันว่าเป็นอาคารสไตล์นีโอคลาสสิก หรือของ Tartaria เองนะครับ ก็จะเรียกได้ว่ามันเหมือนจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนจำนวนมากเนี่ยเริ่มสนใจในทฤษฎีสมคบคิด และก็นำภาพถ่ายเก่าจำนวนมากในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เอามาเปรียบเทียบ แสดงให้เห็นถึงอาคารชั้นแรกที่อยู่ต่ำกว่า ระดับของถนน ลองสังเกตนะครับว่าอาคารเก่าๆเนี่ยตามเมืองยุโรปและอเมริกามักจะมีห้องใต้ดิน แต่ก็มันจะมีหลายๆห้องครับที่ไอห้องใต้ดินตรงนั้นนะครับดันมีหน้าต่างอยู่ ซึ่งแปลกไหมครับว่าถ้าสมมติเราสร้างบ้านขึ้นมา ห้องใต้ดินจะมีหน้าต่างไปทำไม เพราะว่าเปิดไปก็เจอแต่แค่ ชั้นดิน มันแปลกมากครับ คนก็เลยเริ่มคิดนะครับว่านี่มันจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ชั้นใต้ดินหรอก มันคือชั้นหนึ่งจริงๆที่ถูกสร้างมาก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันเกิด ร่องรอยของการที่ดินทับถมขึ้นมาจากการที่เกิดมัดฟลัด มัดฝัดนะครับก็คือน้ำท่วมนี่แหละ คิดซะว่าน้ำท่วมดินโคลนถล่ม แต่มันคือน้ำท่วมขนาดใหญ่ที่น้ำตัวที่น้ำที่ท่วมเนี่ยครับมันคือโคลน พอโคลนเนี่ย มันถึงระดับหนึ่งแต่แรกมันก็ดูเหมือนเป็นของเหลวนะฮะ แต่พอมันแห้งทุกอย่างมันสงบเรียบร้อยเนี่ย พอมันแห้งไอ้ของเหลวตรงนั้นน่ะมันกลับกลายเป็นว่ามันยังเหลือตัวดินอยู่ มันก็กลายเป็นดินโคลน เอามาฝังอาคารบ้านเรือนที่อยู่ในชั้นหนึ่งตรงนั้นน่ะเดิมทิ้งไว้นั่นเอง มันก็เลยกลายเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ Tartaria หายไป จากตรงจุดนี้นะครับที่พูดถึงมาเนี่ยคนก็เลยเชื่อกันไปต่อครับว่าอดีตเนี่ยเคยเกิดภัยพิบัติบางอย่างนะครับไม่รู้ว่าเกิดเองโดยธรรมชาติหรือว่าเกิดด้วยความตั้งใจของใครบางคนหรือเปล่าอาจจะกลายเป็นแบบพวกน้ำท่วมอะไรพวกนี้เข้ามาครับมันก็เลยเอาแบบพาน้ำโคลนจำนวนมากเข้ามาถล่ม Tartaria ทิ้งไปแล้วก็พอหลังจากที่น้ำแห้งอะไรพวกนี้ Tartaria ก็ได้โดนฝังอยู่ใต้โคลนตรงนั้นเอามากลายเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้ดินอีกทีหนึ่ง ทำให้อาคารเก่าหลายหลังนะครับเหมือนว่าจะมีชั้นใต้ดินอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาก็สร้างทับถมแบบชั้นสองชั้นสามขึ้นมาต่อมาเรื่อยๆแต่ว่าความจริงแล้วนะครับมันไม่ใช่ชั้นใต้ดินที่เขาสร้างมาตั้งแต่แรกแต่มันคือชั้นหนึ่งที่โดนโคลนถล่มไป บางคนถึงกับขนาดที่แบบเอาภาพถ่ายของเมืองในรัสเซียยุโรปตะวันออกอินเดียหรือแม้แต่ประเทศไทยยุคโบราณนะครับมาเปรียบเทียบโครงสร้างว่ามันมีความคล้ายกันอย่างมาก แล้วก็เอาสิ่งนี้นะครับใช้เป็นหลักฐานว่าเคยมีอารยธรรมเครือข่ายรูปแบบเดียวกันเนี่ยครับแพร่กระจายไปทั่วโลกและ Tartaria คือหนึ่งในศูนย์กลางของอารยธรรมแม่นั่นเอง ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องอารยธรรมที่โดนภัยพิบัติเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องจริงนะครับก็เรียกว่าดูไม่ได้หวือหวาอะไรแต่เพราะเรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและล้ำยุคเกินยุคสมัยของยุคนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่ามีทฤษฎีอื่นๆผุดขึ้นมามากขึ้นอีกชาว Tartaria อาจจะเป็นหนึ่งในผู้รู้และเป็นผู้เชื่อมโยงกับ Ancient Alien มีนักทฤษฎีสมคบคิดหลายๆคนนะครับเอาเรื่อง Tartaria เนี่ยไปเชื่อมกับเรื่องของ เอเลี่ยนโบราณที่พยายามจะบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยเอเลี่ยนสมัยยุคโบราณนะครับเป็นเจ้าของโลกก่อนหน้านี้อะไรพวกนี้นะครับมาสร้างแล้วก็ทิ้งอารยธรรมไว้ให้มนุษย์เช่นอนุนากิแล้วก็อารยธรรมที่สาบสูญอย่างเช่นแบบแอตแลนติสซึ่งมันอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่แท้จริงก็เป็นไปได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยก็อาจจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเส้นการวิวัฒนาการของเหล่าอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยถูกลบทิ้งไปมันขอเล่าความเชื่อมโยงแบบนี้ครับทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตำนานซูเมเรียนที่เล่าไว้นะครับว่าอนุนากิเป็นเทพเจ้าผู้มาจากฟากฟ้าที่ลงมาสู่โลก บางทีนะครับบางทฤษฎีเนี่ยก็ตีความเอาไว้ว่านะครับว่าคนที่ลงมาจากฟากฟ้าอะไรพวกนี้คือเผ่าพันธุ์ต่างดาวชาวนิบิรูที่มาสร้างและก็ยกระดับมนุษย์ในยุคแรกเพื่อใช้แรงงานในการขุดแร่ทองคำก่อนที่พวกเขานะครับจะค่อยๆทยอยกลับดาวบ้านเกิดของตัวเองไปหลังจากที่ ยานแม่หรือตัวดาวเขาวนกลับมาเขาก็กลับไปแต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ตัดสินใจที่ว่าฉันจะอยู่อาศัยอยู่บนโลกต่อซึ่งมนุษย์นะครับก็ได้ยกย่องว่าเราอนุนากิพวกนี้คือเทพเจ้าตามความเชื่อของคนพื้นเมืองต่างๆอนุนากิที่เหลืออยู่ก็มีการสร้างอารยธรรมสร้างหมู่บ้านขึ้นมาเองนำความรู้ด้านวิศวกรรมดาราศาสตร์แล้วก็พลังงานขั้นสูงนะครับมามอบให้กับเหล่าบรรดามนุษยชาติและพลังงานขั้นสูงที่มอบให้และความรู้ที่มอบให้ไปพวกนี้นะครับก็มีการแพร่ขยายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามพื้นที่ต่างๆของโลก ทีนี้หนึ่งในนั้นครับคือแอตแลนติส ซึ่งว่ากันว่านะครับมีคนนำเรื่องนี้ออกมาเล่าอย่างกว้างขวางก็ผ่านมานานนับพันปีแอตแลนติสนะครับตามเรื่องเล่าของเพโตรก็มีการบอกไว้ว่ามันเป็นเมืองเกาะที่เรียกได้ว่ารุ่งเรืองมีเทคโนโลยีและพลังงาน ซึ่ง signature เรื่องหนึ่งของแอตแลนติสเลยนะครับก็คือพลังงานคริสตัลแบบไร้สายที่จะสามารถส่งพลังงานไปสู่เครื่องใช้ต่างๆได้ทั้งเมือง ต่อให้เมืองสุดยอดอย่างแอตแลนติสจะรุ่งเรืองมากมายหรือล้ำหน้ามากแค่ไหนนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องแพ้กับธรรมชาติเกิดมหันตภัยครั้งใหญ่จนเรียกได้ว่าแอตแลนติสเนี่ย จมทะเลหายไป เอาเป็นว่ามันขอไม่ลงรายละเอียดในรายละเอียดของแอตแลนติสกับอนุนากินะครับพอดีผมเคยเล่าไว้แล้วใน Nerd Theory อี พี สามสิบเอ็ด กับ สามสิบสอง เดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ไปลองฟังกันดูได้นะครับเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยก็เลยได้คิดกันต่อครับว่าผู้ที่รอดชีวิตจากแอตแลนติสนะครับก็เลยได้กระจายตัวต่อไปในทั่วโลกซึ่งหนึ่งในศูนย์กลางที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็คือในช่วงของเอเชียกลางใช่ครับทาทาเรียที่เราเล่ามานั่นเอง ซึ่งมันก็สืบทอดเทคโนโลยีบางอย่างออกมานะครับคือหมายความว่าบางที เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะขนย้ายออกมาจากแอตแลนติสได้แต่ก็ยังมีองค์ความรู้บางอย่างที่ยังพอจะไปสร้างต่อได้ก็อาจจะไม่ได้เอามาทั้งหมดแต่ก็เอามาสร้างสร้างอยู่ที่ทาทาเรียสืบทอดเทคโนโลยีโบราณบางอย่างมานะครับเช่นพลังงานไร้สายองค์ความรู้ในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมที่เรียกได้ว่าเหนือยุคสมัยในปัจจุบันซะอีกทาทาเรียก็เลยถูกมองว่ามันเป็นหนึ่งในเงาของอารยธรรมโบราณก่อนหน้าบางคนถึงขั้นบอกกับว่าเป็นอารยธรรมที่เหล่าอนุนากินะครับมาช่วยสร้างกันต่อจนกระทั่งเกิดโคลนถล่มขึ้นมาเนี่ยแหละและการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ก็เลยเริ่มขึ้นซึ่งมันทำให้ทาทาเรียเนี่ยถูกลบออกจากความทรงจำของโลกคำถามที่น่าสนใจครับมันก็คือทำไมถึงมีคนที่อยากจะลบทาทาเรียแล้วก็ความรู้ระดับสูงออกไปคำตอบสุดท้ายนะครับมันจะวนกลับมาที่ว่า คำตอบง่ายๆเลยคือเพื่อควบคุมโลกใบนี้ควบคุมมนุษยชาติให้อยู่ในตามกรอบกฎระเบียบที่คนคนนั้นอยากได้ให้เป็นแบบนั้น ก็เข้าใจแหละครับคือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามานะครับแน่นอนมันต้องมีชาวอนุนากิบางส่วนที่ไม่พอใจกับการที่มนุษย์เอาความรู้ระดับนี้ไปใช้ได้ง่ายๆการให้มนุษย์นะครับวิวัฒนาการ ค่อยๆเอาความรู้พัฒนาความรู้ด้วยตัวเองนะครับจนถึงระดับนั้นเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ใช่แนวโลกสวยแบบอนุนากิที่แบบอยากจะให้มนุษย์ค่อยๆเติบโตด้วยตัวเองพัฒนาความรู้ด้วยตัวเองค้นพบด้วยตัวเองอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่อาจจะมีผู้ที่รู้เยอะมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็อยากจะกุมอำนาจไว้ก็เลยปิดบังอำนาจต่างๆเครื่องมือต่างๆเพื่อ ทำให้ทุกคนไม่รู้ความจริงของอารยธรรมขั้นสูงนี้ และตัวเองเนี่ยก็จะได้คุมอำนาจตรงนั้นไว้คนเดียว หลังจากนั้นคนอื่นก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นตัวเองก็ดูเป็นคนเก่งครอบครัวของตัวเองก็สามารถเติบโตไปได้ คล้ายๆกับอารมณ์แบบนักการเมืองที่รู้ว่ามีของดีอะไรอยู่ในประเทศ แล้วก็เก็บมันเอาไว้ให้กับครอบครัวกับคนใกล้ชิดของตัวเอง Tartaria นะครับก็เลยถูกมองว่าเป็นอารยธรรมเทคโนโลยีสูงที่มีพลังงานฟรี มีสถาปัตยกรรมล้ำยุค แต่ก็ต้องยอมรับว่าการมีอารยธรรมเช่นนี้ในอดีต มันอาจจะทำให้มหาอำนาจถูกตั้งคำถาม ดังนั้นการลบประวัติศาสตร์ เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไปเลย เป็นการสร้างหรือการทำขึ้นมาเพื่อรักษาภาพลักษณ์และอำนาจของคนชั้นสูงในตรงนั้นนั่นเอง เหตุการณ์ทำลายล้างมัดฟลัดเนี่ยหรือโคลนถล่มนะครับ มันก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นทฤษฎีที่ เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่ฝังเมือง Tartaria ไว้ใต้ดิน หลังจากภัยพิบัตินั้นนะครับ ผู้ที่เหลือรอดก็ถูกจักรวรรดิรัสเซียอังกฤษเข้ามายึดครอง ไม่สามารถทำอะไรได้ และเขาก็เขียนประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ขึ้นมา จากหลักฐานที่เคยมีอยู่ก็เลยถูกซ่อนถูกทำลายทิ้ง หรืออาจจะเป็นความไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์กระแสหลัก โดยการยอมรับ Tartaria จะทำให้ต้องปรับเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลก ยุโรป เอเชีย อเมริกาใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างความสับสนและก็การท้าทายทางวิชาการที่สถาบันต่างๆสร้างมาเป็นร้อยปี ดังนั้นจึงง่ายกว่าที่จะไม่พูดถึงหรือให้เป็นแค่คำเรียกกว้างๆของดินแดนที่ไม่รู้จัก มันอารมณ์คล้ายๆกับถ้าเราเคยดูวันพีซนะฮะร้อยปีแห่งความว่างเปล่าคล้ายๆกับประมาณนั้นเลย ถ้ามีมหาอำนาจใหญ่อยู่พื้นที่หนึ่งนะครับ ไม่อยากให้เกิดเรื่องราวที่จะมา question หรือมีโอกาสต่อกรกับตัวเองได้เนี่ย เขาก็แค่ ทำให้มันหายไป เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ แล้วก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีในณเวลานั้น ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ไม่ดีอาจจะเป็นตัวเขาเองก็เป็นไปได้ นอกจากเหล่าอนุนากิแล้วก็ชาวแอตแลนติสแล้วนะครับ Tartaria เนี่ยยังถูกเอาไปเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิดอีกหลายอย่าง ประเด็นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ Tesla Coil ความฝันของเทสลานั่นแหละครับ เขาต้องการจะส่งพลังงานไฟฟ้านะครับไปทั่วโลกได้ฟรีๆ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องมีสายไฟ ซึ่งเขาก็ได้สร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ขึ้นมาครับ เรียกว่า Wardenclyffe Tower ซึ่งมันเป็นสถานีพลังงานไร้สายระดับโลก และเทสลานะครับเชื่อว่าจะใช้โลกเนี่ยเป็นตัวนำ และชั้นบรรยากาศนะครับเป็นตัวส่งพลังงานฟรีให้กับทุกๆคนได้ใช้งานกันอย่าง ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ คนในกลุ่มที่เชื่อเรื่อง Tartaria จะบอกว่าเทสลาเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดค้นเรื่อง Tesla Coil นี้ด้วยตัวเองนะครับ แต่มีการค้นพบเทคโนโลยีโบราณ แล้วก็สร้างมันกลับขึ้นมาใหม่นั่นเอง ซึ่งหลักการมันก็คือทฤษฎีที่คล้ายๆกันที่เล่าไปใน อี พี ก่อนหน้านี้ครับ อี พี ยี่สิบสอง Nerd Theory อี พี ยี่สิบสอง เกี่ยวกับเรื่องของพีระมิดกีซ่าที่มันเคยเล่าไป มันจะมีเรื่องหนึ่งครับที่พูดถึงว่าพีระมิดโดมโบราณอะไรพวกนี้นะครับ ต้นเสาสูงจากสถาปัตยกรรมเก่าเนี่ยมันอาจจะเป็นเสาส่งพลังงานให้คล้ายๆกับพวกเทสลาคอยซึ่งในพีระมิดที่บังเอิญมีอยู่แนะนำไปลองฟังดูนะครับแล้วเราอาจจะ รู้สึกสนใจกับมันมากกว่านี้มากก็ได้ว่าจริงๆอ่ะเทสลาเราก็ไม่รู้นะว่าตัวเขาเองเนี่ยคือคือในมุมของความเคารพนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเทสลาเนี่ยน่าจะประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเองแหละแต่ในอีกมุมหนึ่งของสายนักทฤษฎีสมคบคิดก็มองว่าเทสลาเนี่ยอาจจะได้แรงบันดาลใจมาจากเสา ลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับอาจจะเป็น Tartaria อาจจะเป็นพีระมิดหรืออาจจะเป็นที่อื่นที่เขาไปค้นพบมาแล้วก็ได้ไอเดียตรงนี้ฉุกคิดมันขึ้นมาก็เป็นไปได้บางทฤษฎีก็มีบอกไว้อีกต่อนะครับว่ารัฐบาลโลกหรือว่าเหล่าบรรดานายทุนนะครับก็เลือกที่จะปิดโครงการ Wardenclyffe นะครับเพราะไม่ต้องการให้คนทั่วๆไปเนี่ยใช้พลังงานได้ฟรีมันจะเป็นการทำลายระบบการขายธุรกิจไฟฟ้าของเขานั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นจะเล่ามาไกลแค่ไหนหลักฐานที่แน่ชัดของเรื่องนี้มันก็มีน้อยเอามากๆครับนักวิชาการกระแสหลักก็ยังมีการมองเรื่องของ Tartaria โคลนถล่มหรือพลังงานไร้สายแบบที่เทสลาต้องการเนี่ยค่อนข้างต่างจากโลกของทฤษฎีสมคบคิดมากๆเลยนักประวัติศาสตร์บอกว่าชาว Tartaria ในเอกสารเก่าเนี่ยเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกกว้างๆที่ อยู่ในของคนในพื้นที่เอเชียกลางไซบีเรียแล้วก็บางส่วนของเอเชียตะวันออก โดยชาวยุโรปนะครับตั้งขึ้นในช่วงยุคสำรวจเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของอารยธรรมขั้นสูงหรืออะไรแต่มันเป็นแค่เพราะว่าค้นพบแล้วก็เรียกง่ายๆประมาณนั้นมันเป็นคำเรียกแบบเหมารวมแล้วกันเพราะว่ายุโรปเนี่ยยังไม่ได้รู้จักภูมิภาคนั้นภูมิภาคอื่นที่เขาไม่ได้รู้จักอย่างละเอียดก็เลยไม่ได้มีหลักฐานทางโบราณคดีหรือจะเอกสารทางประวัติศาสตร์นะครับก็ไม่ได้มียืนยันว่ามีจักรวรรดิ Tartaria ขนาดใหญ่แล้วก็มีเทคโนโลยีล้ำยุคอยู่จริงๆส่วนเรื่องอาคารชั้นใต้ดินเนี่ยนักโบราณคดีและสถาปัตยกรรมเนี่ยอธิบายเอาไว้ว่าปรากฏการณ์เห็นอาคารเนี่ยเหมือนว่าจมลงเกิดจากการเปลี่ยนของระดับถนนในการปรับปรุงผังเมืองครับซึ่งหลายเมืองในยุโรปในอเมริกาเนี่ยก็มีการยกถนนยกพื้นถนนให้สูงขึ้นเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมหรืออาจจะเป็นเรื่องของตะกอนดินสะสมตามกาลเวลาเนี่ยแหละโดยเฉพาะในเมืองที่มีน้ำท่วมบ่อยๆอีกประเด็นหนึ่งก็คือไม่มีหลักฐานที่จะบอกว่ามีโคลนถล่มระดับโลกที่กลบทั้งเมืองในช่วง สองถึงสามร้อย ปีก่อนหน้านี้เลยเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง ส่วนเรื่องของอาคารสไตล์นีโอคลาสสิกโกธิกหรือว่าออตโตมันนะครับที่มีโดมมีหอคอยยอดแหลมก็ถูกมองว่ามันเป็นตัวรับส่งพลังงานอะไรพวกนี้นะครับก็คือมีการอธิบายไปเหมือนกันนะครับว่ายอดโดมยอดแหลมอะไรพวกนี้เป็นองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมที่มีเหตุผลทางด้านของศาสนาสัญลักษณ์และวิศวกรรมมากกว่าที่จะไปสื่อสารในเรื่องของ พลังงาน เพราะจริงๆมันเป็นการสื่อสารเรื่องของจักรวาลพระเจ้าเชิงปรัชญา หรืออาจจะเป็นเพียงแค่สายล่อฟ้าเล็กๆน้อยๆมากกว่าที่จะกลายไปเป็นระดับตัวส่งพลังงานที่เชื่อมต่อส่งฟรีกันระดับโลกที่ดูเวอร์วังขนาดนั้น ส่วนการกระจายตัวของรูปแบบนี้ทั่วโลกนะครับที่มันมีการกระจายของสไตล์อาคารแบบนี้ไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม การล่าอาณานิคม การเผยแผ่ศาสนาอะไรพวกนี้มากกว่าครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องของพลังงานแล้วก็มีชาวแอตแลนติสไปอะไรพวกนี้เลย คือถ้าจะให้พูดตรงๆนะครับนักวิชาการก็คือมองว่าแนวคิดอาคารเป็นตัวส่งพลังงานเนี่ยเกิดจากความตีความในรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบย้อนศร คือ การเอาเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับไปเกาะไปจับกับรูปลักษณ์อาคารในอดีต โดยที่ไม่มีหลักการทางวิศวกรรมหรือโบราณคดีมายืนยันเลย ซึ่งมันเป็นการตีความโดยใช้บริบทของปัจจุบันไปตัดสินบริบทในอดีตนั่นเอง เอาจริงก็นับว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะครับกับอารยธรรมที่เรียกได้ว่าสาบสูญไปแล้ว มุมนึงอาจจะคล้ายๆกับทฤษฎีโลกแบนที่มีการรวมกลุ่มของผู้ที่เชื่อและก็ตั้งกันเป็นชมรมจริงๆจังๆเป็น community ออนไลน์เพื่อรวบรวมกับคนที่มองในลักษณะเดียวกันขึ้นมา ต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยอาจจะมาจากการที่เรียกได้ว่าไม่ไว้วางใจในผู้นำของ โลกหรือว่าผู้นำรัฐบาลของตนเอง ก็เลยได้มีการเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นแค่การอยากรวมกลุ่มกับคนที่คิดเหมือนกัน หรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ณวันนี้หลักฐานที่มีของทฤษฎีนี้ก็ถูกปัดทิ้งไปได้ง่ายๆ เกินไปจริงๆและเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างนะครับ กับเรื่องราวที่มันได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ Tartaria อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็อยากจะเห็นเพื่อนๆทุกๆคนมาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างออกแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคิดยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้ หรืออยากจะให้ทำเรื่องไหนอีกนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ไว้เราจะไปทำมาให้
ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากฟังเรื่องไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลย ที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ